รีวิวด่วนรถเข้าใหม่สายเข้าไร่เข้าสวนน้องเฟิร์นเติมสต็อกให้แล้วค่ะ กับ Toyota REVO Single Cab สองจุดแปด Entry คันนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่ สามหมื่น โลเท่านั้น กับค่างวดเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูเลยค่ะ ได้โฉมหน้าสวยนะคะ ดวงไฟใสกระจังหน้าหมูป่า พร้อมของตกแต่งนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นเอามาลงนะคะ ในส่วนของออฟโรดให้นะคะแม็กใหม่ยางใหม่ซุ้มป่องล้อใหม่ ใส่บันไดข้างให้ใหม่นะคะ พร้อมกันชนหลังใหม่นะคะพี่ขาคันนี้เป็น สี่คูณสี่ diff lock นะคะ ได้สีเทาดำมาให้นะคะ รับประกันเลยว่าโครงสร้างนะคะของเราเดิมแท้แน่นอนนะคะ ภายในเป็นคุมโทนดำค่ะ เกียร์ manual หก speed หน้าจอ touch screen ไมล์แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ใครอยากได้นะคะ หัวเดี่ยว four wheel คันนี้นะคะ กับไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โลนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจแล้ว ติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด สนใจแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ